สำหรับวิธีการนะครับก็มีวิธีการอย่างง่ายนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างโดยใช้ตัว Gemini App นะครับที่ เก้า จุดแล้วก็เลือกตัว Gemini App เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการใส่คำสั่ง prompt เข้าไปได้เลย โดยเลือกเป็น Deep Research ก่อนเนาะอันนี้คือสำคัญนะครับต้องเลือกเป็น Deep Research ก่อนนะครับ เราใส่คำสั่ง prompt ยกตัวอย่างเช่นของผมนะครับ ก็จะใส่เป็นคำสั่ง prompt ก็คือประโยชน์ของ Gemini for Google Workspace ในการทำงานยุคใหม่นะครับ อันนี้ก็คลิกเริ่มค้นคว้าได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับก็คือเราสามารถไป create นะครับก็คืออยู่มุมด้านบนของเราเนาะไปเลือก create แล้วก็ทำเลือกเป็น Infographic ได้เลย ตัว Infographic อะครับพอเราคลิกเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะ run เป็นโค้ดออกมาให้นะครับไม่ต้องตกใจเนาะถ้าท่านไหนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเขียนโค้ดอะครับเราสามารถใส่คำสั่ง prompt เพื่อที่จะปรับ Infographic ของเราได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับเราสามารถมาดู preview เป็น Infographic ของเราได้เช่นกันนะครับ